สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน แพนเค้กเผยสาเหตุแท้จริง แม้จะแต่งงานกันไปหลายเดือนแล้วแต่แฟนๆก็อดจะลุ้นไม่ได้เรื่องทายาทสำหรับคู่รักมาราธอนอย่างแพนเค้กเขมนิจกับสามีพี่หมีที่ล่าสุดสาวแพนก็ได้ออกมาเปิดใจว่ายังไม่พร้อมมีทายาทอยากให้แฟนๆรอไปก่อนถามว่าต่างจากตอนเป็นแฟนยังไงเจ้าตัวเผยว่าก็พบปะกันบ่อยขึ้นมีเรื่องอะไรที่เราต้องพูดคุยต้องแชร์แลกเปลี่ยนกันตลอดเวลาเป็นสิ่งที่ต้องเรียนรู้ตลอดเวลาแม้กระทั่งการใช้ชีวิตประจำวันของแต่ละคนเล็กๆน้อยๆเพราะบางทีก็ไม่เหมือนกันก็ต้องปรับถามว่าเรื่องอะไรที่ต้องปรับมากที่สุดเจ้าตัวตอบว่าจริงๆก็น่าจะเป็นเรื่องการดูแลกันมากกว่าเราก็พยายามจะมีความเป็นแม่บ้านแม่เรือนมากขึ้นถามว่าเรื่องบนเตียงมีปัญหาไหมเจ้าตัวตอบว่าพี่หมีก็ต้องยอมรับเพราะที่บ้านมีสมาชิกเยอะมีเราและลูกๆอีกสามตัวที่นอนด้วยกันต้องแทรกตัวนิดนึงเขาก็โอเคบางทีลูกก็พาดหัวพาดขาก็ต้องขอที่กันนิดนึงลูกเรา big size แต่ก็โอเคแชร์พื้นที่กันได้และไม่นานมานี้เปิดใจอีกครั้งตอนนี้ขอเก็บสะสมประสบการณ์ไปเรื่อยๆก่อนเพราะตอนนี้เรารู้ว่าเราทำงานอาจจะยังไม่พร้อมแต่เราก็รู้สึกว่ามันก็คงเป็นอะไรใหม่ๆในชีวิตสำหรับความเป็นครอบครัวแต่ตอนนี้เลี้ยงหลานเป็นป้าแพนไปก่อนแอบดูพัฒนาการของเขาเพราะชีวิตเด็กคนหนึ่งมันไม่ง่ายกว่าเด็กคนหนึ่งจะโตขึ้นมานอกจากเลี้ยงเขาให้เป็นคนดีแล้วตัวเราเองก็ต้องเป็นตัวอย่างที่ดีให้บุตรเช่นกันก็เลยคิดว่ามันยากเหมือนกันมันไม่ใช่ว่าคิดอยากเป็นแม่แล้วจะมีได้เลยทุกอย่างมันต้องวางแผนแล้วเด็กสมัยนี้คือโตเร็วฉลาดแล้วก็สิ่งแวดล้อมมันอำนวยให้ทุกอย่างมันไปเร็วหมดเราจะปรับตัวตามเขาทันยังไงวิธีคิดของเราจะตามเขาทันหรือเปล่าคุณภาพชีวิตเขาอีกเราก็เลยรู้สึกว่ามันยากเหมือนกันเนอะก็ต้องเตรียมตัวเองให้ดีที่สุดเพื่อที่จะดูแลอีกหนึ่งชีวิตให้ดีเช่นกันท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก เรียลโฮมไลฟ์ ดอท อินโฟ ขอบคุณครับ